ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันนะครับ พระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันนะครับ องค์ละเก้าร้อยบาทนะครับเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ท่านชอบองค์ไหนนะครับ ท่านก็ทักเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะครับ ขอดูรูปขอดูรายละเอียดได้เลยนะครับ นี่ฮะ ท่านชอบองค์ไหนนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามเดี๋ยวผมจะส่งรูปนะครับ รูปชัดๆทางไลน์ให้ท่านดูนะครับ เนี่ยทุกองค์เลยนะครับเนี่ยองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับ นี่วันนี้ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เนี่ยชอบองค์ไหนนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ จะได้ดูภาพชัดๆนะครับ ส่งรูปชัดๆให้ทุกท่านได้ดูนะครับนี่ฮะ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สอง สี่ นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก สาม นะครับ และฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ